สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมคลิปนี้พอครับจิตบาจะในบนอีกเช่นเคยครับ ไปอยู่ ไปน้ำเน่ ไปน้ำเน่ไปน้ำเน่ นี่ครับไทยอินดี้
โอ้ยจับพวงมาลัยน้ำหมดเลยนี่
เบาเด้อ <laughs>
จับผู้เดียวก็ได้หรอก
เดี๋ยว ไป ไปแล้วครับพี่น้อง อันนี้มาส่งมอบรถนะครับ เป็นรถ FC นะครับทาง นะครับอำเภอศรีขอรภูมินะครับ ผมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะ พาพี่น้องไปเบิงไปส้มนะครับ การทำงานนะครับ การ เทสนะครับให้ ลูกค้านะครับจะ ขออนุญาตขอบพระคุณนะครับ ผม ลูกค้าทางอำเภอศรีขอรภูมินะครับ แต่กะคิดว่าจะในบนกะขออนุญาต บ่เอ่ยนามเนาะนะครับ อาจจะมีผลต่อนะครับทางพรบคอมพิวเตอร์นะครับ จะบ่ได้เอ่ยนาม ประมาณนี้ครับ ทางลงไปลอง อันนี้จะเป็น 5050D พี่น้อง ครับ 5050D เป็นรถ ครับขนาดอเนกประสงค์ ทาง นะครับลงมองร่องครับ ประมาณนี้เลย อ๋อติดสายไฟครับสายไฟ โอ้บริการสุดยอดเลย
ทั้งหมดต้นเนาะ
เลย ผ่านแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ลมเย็นขนาดครับ เกียร์ที่ใส่แลนในทาง เรียบนะครับจะเป็น KB พี่น้องนะครับเป็น KB ราคา เป็น2เพลานะครับบริครับเกิน4ล้อ ลงไฮลงหน้าได้ใช้ได้ดันแล้วนะครับจะเป็นครับเกิน4ล้อนะครับผม นี่ครับแป้งที่จะลองกันในมือนี้ครับนี่ครับเจ้าของรถครับ นี่ เสือสีชมพูครับคุณลุงรูปรอครับผม จัดในโปรโมชั่นนะครับ3ดาว 35% นะครับพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นไม่ต้องใช้คนขับ คนเซ็ตคนเดียว โชว์เลย ให้ลงก่อนซะ นี่ ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยครับรถไถอินดี้ ใบมีดดันดินเป็นของนะครับยี่ห้อหน้าซาพี่น้อง นะครับส่วนผานหลังเนี่ยจะเป็นของ CG First ขออภัยครับของ CMT ครับเป็นผาน6ใบขนาด24นิ้ว ขนาด6จานครับดินก็จะประมาณนี้เลย เกี่ยวเขาออกมาไม่ไหมพี่น้อง หน้าแปลงงามขนาดบรรยากาศดีครับ นี่ครับ อันนี้กำลังลองนะครับเพราะว่าตั้งขี้เมาจะได้ตั้งขี้เมาให้ลูกค้าพร้อม โอ้ ดินงามดินงามครับ คุณอ่ะ โอ้ย เป็นยังไงพี่ ไหนบอ เจ้าวะครับ
เจ้าครับเจ้า
นี่ครับนี่ เจ้าของรถครับผมเจ้าของรถตัวจริงครับนี่ FC เลย
ดินกำลังงามเหมือนกัน
ดินโอ้ย ชุ่มเนาะครับเนาะยังมีความชุ่มอยู่เลย อ้าโถ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะเลย ตรงอยู่เนาะพี่เนาะ ครับเป็นจังไหนนะครับ
เดี๋ยววะครับ
<laughs>
โอ้แต่ผมก็สร้างได้สบายเลย
โอ้ การแล้วแต่แปลง
เนาะ
ครับ
แป้งแล้วแต่แป้งหนาแป้งอะไรเนาะ
แล้วแต่แปลงครับแล้วแต่แปลงเฟื่องฟางหนาฟางอันนี้ นะครับ
ดีแล้วสนุกโอ้ เครื่อง มันบางเหรอแม่
ครับ
เครื่อง 3.6แล้วนี่ราคาหลายไป3036นะ
3036E ราคารวมอุปกรณ์3อย่างอยู่645,000ครับ
645,000
แมน 3036E
เห็นเบิ่งเรื่อยๆอยู่น่ะก็เลยว่า
นี่
มันแพงป่ะ
<laughs> หมอแพงครับ
600,000
ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง โอ้ ครับนี่เบื้องจากแปลงแล้วน่าจะมีการอัดฟางไปแล้วนะครับ มีการอัดฟางไปแล้ว ประมาณนี้เลย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอบพระคุณนะครับผมลูกค้านะครับ คุณพี่เสือสีชมพูนะครับผมขออนุญาตบอเอ่ยนามนะครับผม ขออนุญาตบอเอ่ยนาม เนาะนะครับผมก็ ใจจริงก็อยากเอ่ยนามเพิ่นอยู่ดอกครับเพราะว่ามีผลนะครับต่อทางโซเชียลนำแน่นะครับตัวนี้ ก็ขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับ ที่ลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับให้ทิศบาสจอห์นเดียร์อุบลได้ รับใส่แล้วก็ได้ บริการนะครับคุณพี่เพิ่นนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย เพิ่นว่าติดสติกเกอร์รถไถอินดี้ผมนำด้วยครับเพิ่นว่า จัดให้เลยครับผมตัวนี้ฟรีครับผมซื้อสติกเกอร์แถมรถ ของแถมนะครับจัดหนักจัดเต็มพี่น้องนะครับ จัดหนักจัดเต็มจนยางแตกครับมื้อเช้านี้ <laughs> มาส่งมอบ นะครับยางแตกเลยระหว่างทาง โอ้ดินชุ่มดีขนาดเลย นะครับ ลองมีจักรอบว่าสั่น เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง จะประมาณนี้ล่ะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับ เหล็กเป็นพัน6 CMT ครับ อันย่างตามบ่ทันครับผม <laughs> ย่างตามบ่ทันแล้ว นี่ แต่ว่าฟังจากเสียงรถแล้ว ที่บาเจนบนเนี่ย ฟังเบิ่งนี่คือ รถบ่ได้แตะคันเร่งแรงคิดว่ารอบเครื่องบ่น่าจะถึง 1,500 1,600ครับ เกียร์สีไถเกียร์ที่ใส่ไถอยู่นะตอนนี้จะเป็นนะครับ A3 พี่น้องเป็น A3 นะครับเด้อนี่ที่วิ่งอยู่นะครับ หลักๆก็เป็นเกียร์มาตรฐานที่เขาใส่ไถกัน นะครับใส่ไถดันเป็น A3 เป็นร่องรอยรถเกี่ยว อุ้ย ห้อยรถเกี่ยว ห้อยรถเกี่ยว ป้าโถ คลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆนะครับพี่น้อง ปากันไป7 นาทีแล้วครับ อย่าฝากเบื่อกันเด้อกับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับสุขุสุขคนนะครับก็ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้น้ำแน่นะครับเด้อผู้ที่เขามาเบิ่งคลิปน้ำกันนะครับกาโปรโมชั่นดีๆนะครับที่บาร์เจนบนจัดให้ลูกค้าแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ให้แบบ เต็มที่นะครับบริการด้วยใจนะครับผม โอ้ ไถกบต่อสร้างครับพี่น้องผานหกครับ ป้าโถ โอ้ดินนี่ฟงจากจากจากเลยพี่น้อง สุดยอดดี พื้นที่ร่องมีหลายครับ โอ้โห อ่ะกะสำหรับคลิปนี้พี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้น้ำแน่ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คำบอกคำจาได้ที่ทิศบาเจริญบนนะครับเว้าบ่ถือห้องถือขี้ก็ ขอโทษขออภัยน้ำแน่ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไปน้ำครับคลิปนี้พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งคลิปส่งมอบนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ จะได้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม